โอเคครับ เราอยู่กับเกม Shadow Fight อีกแล้ว นะจ๊ะ <laughs> รอบนี้ก็เล่นอีเวนต์ครับเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือผมจะเปลี่ยนเซต นี่จะเป็นเซตที่ผมใส่ ชื่อเซตแชมป์แห่ง หลุมต่อสู้ เลเวลอยู่ที่3 เอ้ย 2 ลงกับด่าน นะครับสยองขวัญ แบบ ใช้เงินเพราะว่าถ้าอันนี้อาจจะโหดซึ่งผมไม่พร้อมจะเล่น หรือว่าจะเอานี่ดีวะ เอาเงินนั่นแหละ จะได้แบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ก็ดูก่อน อุ้ย รอบแรกก็โดนไปก่อนเลย บาลอนวอน บาลอนวอน บาลอน บาลอนบอลวอนกระหายเลือด เอ๊ะเมื่อกี้ จบแล้วเหรอไวจัง เซตเนี่ย ผมมองว่าโหดที่สุดที่ผมมี จากเซตใบพัดอะ ตัวที่มันใช้ใบพัดอะ สู้อะ แต่กระตุกวะ หรือเป็นเพราะมันต่อยก็ไม่รู้ ผมก็เลยชอบ ต่อยที่หน้าไอ้เอ้ย เข่าลอยนี่ คือแค่ครึ่งแรกแค่ครึ่งแรก เบาๆก่อน โอเคมารอบสองเจอกับ เลดี้ทมิน ปุ๊บ ต่อยคาง โบ๊ะโบ๊ะ นี่กระตุกด้วยเป็นไงล่ะ โบ๊ะโบ๊ะ แค่สองท่านั้น เดี๋ยว เขาลอย เขาลอย โดนหัวเต็มๆน่ะนะ ยกที่สองนี่ นี่ ขึ้นไอ้นั่นด้วย ไอ้ เพิ่ม damage เข่าลอย นี่ ปั๊บ หลังมือ ตายแล้วครับผม ง่ายๆเลย ยังอยู่ครึ่งแรกอยู่ <laughs> ขอคลิปแบบครึ่งแรกครึ่งหลังแล้วกัน วันนี้เจอกับบอส คู่ต่อสู้ที่สูสี ถอยไปก่อน อุ้ย โดนหรอกเว้ยเอ๊ะ นี่ โบ๊ะอุ้ย นี่โดน stack ขึ้นด้วย ไอ้ เขาเรียก stack ดิ เขาเรียกอะไรวะ <laughs> ผลของมันเมื่อโดนโจมตีจะเพิ่ม damage อะนะ เอาลอย มันโดนได้ไงวะ นี่ หัวแตก ถ้าไม่ใช่อีเวนต์อะ หมัดเดียวจอดอะครับผม แต่ต้องเรืองแสงอะ โอ้ ไม่รู้หรอก กูกะระยะเรียบร้อยแล้ว แน่จริงก็อย่าบล็อกดิวะ โบะโบะ เข่าลอย เข่าลอย เอา เฮ้ย เฮ้ย ทำไมจะ โดน นี่ หลังเต็มๆรอบที่สี่เจอนักล่าแวมไพร์ นี่ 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 เข่าลอย เด็กเหี้ย ไอ้ท่าเมื่อกี้มันเป็นของเหรอ ชื่ออะไรวะ กีโบป่ะวะ แต่มันก็มีหลายท่าเนาะ มันมีท่าเดียวสักหน่อย โอ้ย จบเกมแล้วนะ จบแล้วครับผม easy ว่ะ จริงๆมันจะง่ายขนาดนี้ ก็ไม่ง่ายได้ไงอ่ะ กูก็เล่นตั้งนานแล้วเนาะ รอบแรกก็ไปก่อนนี่เขาลอย แล้วมันจะบล็อกทำไมเล่า อุ้ย นี่ แต่ไม่หมัดเดียวจบหรอกอะ เจอผีห่าแวมไพร์ แปลไทยได้มาก นี่โอ้โห อีกรอบนึง หมัดซ้าย โบ๊ะเข้าที่หน้า หัวที่สอง นี่ อุ้ย เข่าลอย เข่าลอย อุ้ย มันไปชนะนี่โอ้ น้ำหนักน้อยมากเลย นี่ โบ๊ะโบ๊ะ เดี๋ยว อันนี้ ตีมานั่นแหละ นี่ ก็อยากจะพูดว่าหมัดเดียวอยู่นะแต่แบบ หมัด ก่อนหน้านี้มัน <laughs> โอเคมา เรามาเจอกับลอร์ดแวมไพร์ยกแรกโอ้ ไม่โดนหรอก นี่ เขาลอย โดนเอา โบ๊ะ ยังโดนอีกเตะไปก่อน ไม่โดน กะระยะมาเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่ เฮ้ยมันโดดสองรอบไปเลยเหรอ นี่ รอบหน้าผมจะให้เปิดก่อนเลยครับมุม รอบหน้าจะให้เปิดก่อน ดูหยอกนะ <laughs> ผมจริงใจเกมจะให้เปิดก่อนเลยนี่ ซ้ายขวา อัปเปอร์คัตหรือเปล่า โดด ถอยหลังมาก่อน เข้าลอย จับอุ้ม ทุบ ไม่ตายครับผมเลือดไม่ลดด้วยซ้ำเอาเมื่อกี้นี้ นี่ ตีจบด้วยหลังแขนไป อะไรวะ จับทุ่มเลือดไม่ลดเลย อยากได้ท่าตอนเตะสองรอบใหม่อยู่ รับปั๊บ นี่ ทุบ เข่าลอย นี่ ชนะครับผม เกือบตายแล้ว <laughs> เกือบตายแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> เกือบตายแล้วนะ โอเค เอาละครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้